สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับคลิปดีๆจาก erena กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะฮะไปรู้จักกับเหล่าคู่หูนะครับผมของตัวเอกในเกมของเรานะฮะที่มีความน่ารักนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะนำมาพบกับ 10 คู่หูสุดน่ารักในเกมที่เราได้พบเจอกันนั่นเองนะครับ10 ตัวนี้นะครับผมเราก็จะมาบอกกันโดยไม่เรียงอันดับนะครับ ตัวแรกเลยครับผมโยชิ นะครับผมไดโนเสาร์ตัวสีเขียวนะฮะที่เราจะได้พบเจอกันตั้งแต่เด็กแน่นอนนะครับผมจากเกม Super Mario นั่นเองนะครับโดยยอชินะครับผมปรากฏตัวครั้งแรกนะครับผมในเกม Super Mario World นะครับแล้วก็มาเป็นคู่หูนะครับให้กับทั้งมาริโอแล้วก็ลุยจินั่นเองนะครับโดยยอชินะครับผมก็อยู่ในเกมมาอย่างยาวนานนะครับและก็ช่วยมาริโอมากมายนะครับมีเกมของตัวเองด้วยนะครับผม เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าไดโนเสาร์สีเขียวสุดน่ารักตัวนี้แน่นอนนะครับ ตัวต่อมานะครับผม Dogmeat จากเกม Fallout 4 นั่นเองนะครับ โดย Dogmeat นะครับผมก็จะเป็นคู่หูนะฮะตัวแรกๆที่เราจะได้พบเจอกันในเกมเลยนะครับผมโดยน้องก็เป็นน้องหมานะครับผมพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดนะครับซึ่งก็รอดชีวิตมาได้นะครับจากสงครามนิวเคลียร์ใน Fallout นั่นเองนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่นะอย่างเหงาๆนะจนกระทั่งมาเจอเรานะครับผมโดยน้อง Dogmeat นะครับผมก็มีความสามารถในการ track นะครับดมกลิ่นตามหานะครับผมแล้วก็ในการต่อสู้นะครับซึ่งก็จะสามารถหยุดศัตรูเอาไว้ได้นะครับด้วยการเข้าไปกัดนั่นเองนะครับพร้อมทั้งมี action น่ารักน่ารักมากมายนะครับผมที่น้องสามารถทำได้กับตัวผู้เล่นนะครับ ตัวต่อมานะครับโรชจาก The Witcher 3 นั่นเองนะครับผม โดยโรชนะครับผมก็เป็นน้องม้านะฮะประจำตัวของ Geralt of Rivia นะครับผู้ที่จะพาเกอรัลนะครับออกผจญภัยไปทั่วโลกกว้างนั่นเองนะครับผมโดยโรชนะครับผมมีชื่อทางโปแลนด์นะครับผมว่าพลอตกาด้วยนะครับคำว่าโรชเนี่ยก็นำมาจากในส่วนของปลาน้ำจืดนะครับผมของทางยุโรปนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแมงสาบนะฮะแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเวอร์นอนโรชในเกมด้วยนะครับผมโดยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ครับน้องโรชเนี่ยเป็นม้านะครับผมถ้าตามหนังสือเนี่ยน้องจะเป็นตัวเมียนะครับแต่ในภาค3เนี่ยน้องเป็นตัวผู้นะครับซึ่งก็ไม่รู้ทำไมเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะแต่เรียกว่าเป็นส่วนสำคัญนะฮะที่จะพาให้เราสนุกสนานไปกับเกมนั่นเองนะครับผมซึ่งโรชเนี่ยก็จริงๆแล้วก็สามารถสู้ได้ด้วยนะครับถึงเราจะไม่ค่อยได้เห็นก็ตาม
So many pointers I could give you.
ตัวต่อมาครับสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายแมวแต่ไม่ใช่แมวนั่นก็คือเหล่าพาลิโกสนั่นเองนะครับผมจากเกม Monster Hunter Series ครับ โดยพาริโกนะครับผมเป็นเหมือนกับผู้ช่วยนะครับที่อยู่กับเหล่า hunter นะครับผมมาอย่างยาวนานนะฮะแล้วก็มีความสามารถต่างๆกันมากมายนะครับผมโดยน้องจะมีลักษณะรูปร่างคล้ายแมวนะฮะแต่ว่าใช้ชีวิตโดยการยืนสองขานะครับผมบางทีก็จะเจอเหล่าปาริโกป่านะครับก็จะป่วนเราได้เช่นกันนะครับผมนอกจากช่วย hunter ต่อสู้แล้วนะครับปาริโกก็ยังมีความสามารถหลายอย่างนะครับผมทั้งทำสวนทำฟาร์มนะครับผมตกปลาหรือกระทั่งทำอาหารเลี้ยงเหล่า hunter ในแคมป์นะครับผมก็ยังมีให้เห็นเช่นกันนะครับเรียกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยจากซีรีส์เกม Monster Hunter นั่นเองนะครับ ตัวต่อมานะครับผม DD หรือน้อง D-Dog นะครับผมจากเกม Metal Gear Solid Phantom Pain นั่นเองนะครับ โดยน้อง D-Dog นะครับผมก็เป็นสุนัขนะครับผมน่าจะพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้นะครับผมตัวสีเทานะครับผมที่มีตาข้างเดียวเช่นเดียวกันกับ Snake เลยนะฮะที่เราได้เล่นในเกมนะครับโดยน้องก็มีความสามารถมากมายนะผมสำหรับน้อง D-Dog นะครับผมทั้งการตรวจหาศัตรูการช่วยกันต่อสู้ แล้วก็ยังเป็นคู่หูนะครับผมที่จะเดินทางไปกับเรานะครับใน Metal Gear Phantom Pain นะครับผมที่แสนจะเปล่าเปลี่ยวนะครับก็เป็นน้องหมานะฮะที่เราจะได้มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับแล้วก็จะได้ทางโอเซลอตนะฮะช่วยฝึกให้นะครับโดยที่เจ้าตัวนะฮะก็มองเห็นเราเป็นเจ้าของนั่นเองนะครับเรียกว่าน้องเนี่ยทั้งเท่และก็น่ารักในเวลาเดียวกันเลยทีเดียวนะครับผม ตัวต่อมาครับผมที่จะไม่พูดถึงก็อาจจะไม่ได้นะครับผมสำหรับเจ้าหนูไฟฟ้าปิกาจูนั่นเองนะครับผมจากเกมซีรีส์โปเกมอนนะครับ โดยปิกาจูนะครับผมก็เป็นโปเกมอนนะครับตัวแรกที่เราจะได้มาถ้าเราเล่นภาค Yellow นะครับโดยเจ้าหนูสายฟ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็นมาสคอตนะครับผมของเกมโปเกมอนไปแล้วนะครับโดยเป็นคู่หูนะฮะของพระเอกทั้งในเกมแล้วก็ในส่วนของอนิเมะนะครับผมซึ่งในอนิเมะก็อย่างที่เรารู้กันว่าน้องจะเทพเป็นพิเศษนะครับซึ่งในอนิเมะเนี่ยตบเทพและยับนะครับผมแต่ในเกมเนี่ย ก็มีไอเทมนะครับผมที่สำหรับ buff เจ้าปิกาจูโดยเฉพาะนะครับซึ่งเป็นโปเกมอนพิเศษนะครับผมถึงแม้จะมีร่างพัฒนานะครับแต่ดูเหมือนเนี่ยร่างก่อนพัฒนาอย่างปิกาจูนะครับก่อนจะไปเป็นไรจูเนี่ยก็ได้รับการผลักดันอยู่เหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าพูดถึงโปเกมอนนะครับจะไม่ถึงเจ้าหนูสายฟ้าตัวนี้เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวต่อมาครับผมก็คือนกสัตว์พาหนะหลักประจำเกมซีรีส์ Final Fantasy ครับผมนั่นก็คือเจ้าโชโคโบนั่นเองนะครับ โดยโชโคโบนะครับผมก็เป็นนกยักษ์นะครับผมที่เรียกว่าตัวใหญ่นะฮะสามารถขึ้นไปขี่ได้นะครับตัวประมาณนกกระจอกเทศนะครับแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยจะคล้ายๆลูกเจี๊ยบนะซึ่งก็ดูน่ารักทีเดียวนะครับเจ้าโชโคโบเนี่ยปรากฏครั้งแรกใน Final Fantasy ภาค 2 นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็โผล่มาในทุกๆภาคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสัตว์พาหนะนะครับผมอาจจะเป็นคู่หูต่อสู้นะครับผมหรือเป็น summon นะครับเป็นมนต์อสูรที่สามารถเรียกมาใช้จัดการศัตรูได้นั่นเองนะครับและโชโคโบก็ยังได้รับความนิยมนะครับผมมีเกมมากมายเขาเป็นของตัวเองด้วยนะครับอย่างเช่นโชโคโบเรซซิ่งหรือว่าโชโคโบดันเจียนนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีเจ้าโชโคโบนะครับผมเป็นตัวเอกหลักในเกมนั้นด้วยนะครับเรียกได้ว่าพิสูจน์ถึงความนิยมของเจ้านกยักษ์ตัวนี้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวต่อมานะครับผมเป็นน้องหมาอีกเช่นกันนะครับแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นน้องหมาหุ่นยนต์นะครับผมนั่นก็คือ Rush จาก Rockman นั่นเองนะครับ โดย Rush เนี่ยปรากฏออกมาในภาค 3 นะครับผมสำหรับในซีรีส์เกม Rockman นั่นเองนะครับโดยเป็นหุ่นยนต์น้องหมานะครับที่ทางศาสตราจารย์ไรท์นะครับผมสร้างมาเพื่อเป็นคู่หูต่อสู้ให้กับ Rockman นั่นเองนะครับโดย Rush เนี่ยมีความสำคัญต่อตัวเกมอย่างมากนะครับผมเพราะว่าน้องสามารถแปลงร่างเป็นสิ่งต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแท่นจัมป์กระโดดสูงนะครับผมหรือว่าเป็นเครื่องบินนะครับผมเรือดำน้ำนะฮะหรือแม้กระทั่งบางภาคนะครับก็รวมร่างกับ Rockman กลายเป็นเวอร์ชัน Power Up นะครับที่มีความสามารถพิเศษแตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อยหินได้หรือว่าบินได้นั่นเองนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่แฟนๆเกม Rockman ก็ต้องรู้จักน้องเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับผม สัตว์ตัวต่อไปครับผมเป็นนกบ้างนะครับผมก็สำหรับเจ้าอินทรีสีทองนะครับผม Golden Eagle ตัวนี้นะครับ Ikaros จากเกม Assassin's Creed Odyssey นั่นเองนะครับ โดย Ikaros นะครับผมจะเป็นสัตว์คู่หูนะครับของเราไม่ว่าจะเลือกเป็นคาซันดาหรือว่าอเล็กซิออสนะครับผม แล้วก็น้องเป็นอินทรีนะครับผมที่เจ้าของเดิมก็คือพ่อของเรานั่นเองนะครับถ้าพูดไปก็จะ spoil เลยนะฮะใครกลัวหลบ spoil ก็ระวังไว้นะครับผม3 2 1นะครับ ก็คือของพีทากอรัสนะครับผมพ่อของเรานั่นเองนะครับและเจ้าสิ่งนี้เองนะครับผมที่ทำให้ผู้เล่นนะครับได้ฉายาว่า The Eagle Bearer ไปตลอดทั้งเกมนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่มีอินทรีติดตามนะ ฮะ
Where is Brasidas?
บางตำนานก็เล่า ว่าอีคารอสนะครับผมเป็น
I need to speak with him.
อินทรีของเทพซุสนะ
Of course you do.
ครับผมที่มี
And the woman.
ความรู้ความสามารถมากนะครับ
We'd like to speak with her too, yes?
ซึ่งน้องก็สามารถสำรวจพื้นที่ให้เราได้นะครับผมสามารถ
Later.
mark จุดต่างๆนะฮะซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญของเกมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
You's a good girl. Fuck, we can't
ตัวสุดท้ายนะครับผมน่าจะเป็นคู่หูที่มีความปั่นป่วนมากที่สุดใน list นี้แล้วนะครับผมนั่นก็คือเจ้าน้องหมาพันธุ์รอตไวเลอร์นะครับผมสุดกวนจากเกม Grand Theft Auto V นั่นเองนะครับผมหรือว่าเจ้าช็อปนั่นเองนะครับ
For sure, but
โดยช็อปนะครับผมเป็นน้องหมานะครับซึ่งมีเจ้าของก็คือลามาเดวิสนะครับผมเพื่อนของแฟรงกินคลินตันนะครับตัวเอกที่เราจะเล่นนะครับผมซึ่งถึงแม้จะเป็นน้องหมาของลามาเดวิสนะครับแต่ยังไงไม่รู้นะครับน้องก็มาอยู่กับแฟรงกินเป็นส่วนที่อยู่กับเราไปตลอดทั้งเกมเลยนะครับซึ่งก็จะมี mission นะครับผมให้เราได้ใช้งานตัวของน้องช็อปด้วยนะครับซึ่งก็จะมีความสามารถในการดมกลิ่นนะฮะตามหาตัวคนที่เราต้องการนะครับผมถึงแม้จะฟังคำสั่งเจ้าของเนี่ยอาจจะแบบดื้อๆนิดนึงนะครับผมและเราก็สามารถเล่นกับน้องช็อปได้นะครับผมสามารถฝึกน้องช็อปได้นะครับในเกมนะครับผมสามารถพาไปเดินเล่นได้โยนบอลให้นะครับซึ่งก็จะเพิ่มค่าความสัมพันธ์ให้กับตัวน้องหมานะครับผมแล้วก็ถ้าพาไปทำภารกิจบางอย่างเนี่ยน้องก็จะช่วยสู้ด้วยนะครับรวมทั้งถึงมีลักษณะท่าทางที่ค่อนข้างตลกนะฮะน่ารักนะครับผมก็เป็นที่ถูกใจของใครหลายๆคนนั่นเองนะครับ
Come on, man.
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะเพื่อนๆชอบคู่หูของเรานะครับผมสุดน่ารักเนี่ยตัวไหนบ้างนะครับในเกมหรือตัวอื่นนะครับก็ลองมาบอกกันได้นะครับแอดก็เลือกมา10ตัวนะครับผมซึ่งใส่ไปไม่ครบเหมือนกันนะมีตัวที่อยากใส่เพิ่มอีกนะฮะอย่างเช่นน้องหมาน้องม้านะครับผมใน Shadow of the Colossus นะครับผมแล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมสำหรับใครนะฮะที่สนใจแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งนะครับผมกด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปหน้าของเรานะครับผมจะมีอะไรดีๆมาให้อีกเนี่ยก็ต้องมารอดูกันนะครับผมพบเจอกันได้ทุกวันพุธนะครับแล้วก็วันเสาร์เนี่ยเจอกับ Gamer Update นะครับสรุปข่าวสารวงการเกมกันได้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ